หนึ่งในตำนานเรื่องเล่าที่มีเสน่ห์ที่สุดมันคือตำนานและความเชื่อในแถบตะวันออกกลางครับพื้นที่แรกเริ่มของอารยธรรมมนุษย์แต่ก็น่าแปลกที่ความเชื่อในทางแถบนั้นมันกลับไม่ได้รับความนิยมเท่ากรีกหรือโดยเฉพาะนอร์สเลยอยากจะโทษมาเวลอยู่หน่อยๆแต่ตรงนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่คือด้วยความที่มันโบราณมากๆพวกข้อมูลต่างๆมันเลยคลุมเครือประกอบกับมันเป็นตำนานของคนขาวนะครับไม่ต้องฟังก็พอจะเดาได้ว่ามันจะได้รับความนิยม ซึ่งในสมัยนี้ครับเมื่อลองไปหาสิ่งที่มันน่าสนใจแถบตะวันออกกลางเราก็จะได้พบกับตำนานหรือนิทานเรื่องหนึ่งที่มันได้สร้างแรงบันดาลใจต่างๆให้กับสื่อทั่วโลกตั้งแต่ตะวันตกจรดถึงตะวันออกทั้งภาพยนตร์นิยายอนิเมะหรือมังงะเป็นต้นกำเนิดของตะเกียงวิเศษและกะลาสีผู้หาญกล้านามซินแบดนั่นคือรวมนิทานพื้นบ้านอาหรับราตรี One Thousand and One Night อย่างไรก็ตามในวันนี้ผมไม่ได้จะพาทุกท่านมาดูต้นฉบับดั้งเดิมนะครับแต่เราจะมาดูอนิเมะที่มีอาหรับราตรีเป็นแรงบันดาลใจกันกับเมใจและเขาวงกตแห่งเวทมนต์ นอกจากเมใจแล้วผมนึกอนิเมะญี่ปุ่นที่มันได้รับแรงบันดาลใจหรือนำองค์ประกอบของพวกอาหรับราตรีมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องไม่ได้เลยครับไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะผมดูอนิเมะกับอ่านมังงะน้อยลงแล้วหรือมันไม่มีจริงๆทำเอารู้สึกเหมือนเมใจผูกขาดอาหรับราตรีไว้เรื่องเดียวเลยตัวผมมีโอกาสได้ดูเมใจก็ค่อนข้างนานมาแล้วนะครับแล้วก็ชอบมันมากๆด้วยการได้เห็นอาลีบาบาอาลาดินซินแบดโลดแล่นอยู่ในหน้าจอมันเติมเต็มความฝันวัยเด็กมากๆคือถ้าจำไม่ผิดในช่วงเวลานั้นผมรู้จักพวกเขาจากนิทานตะเกียงวิเศษอะไรนั่นแหละครับไม่ก็ได้เห็นพวกเขาในเจ้าหญิงดิสนีย์รวมถึงโดเรมอนภาคอาหรับราตรียิ่งพอได้มาดูภาคแยกซินแบดก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ตอนที่เห็นซินแบดพิชิต dungeon แรกนี่ขนลุกสุดๆแต่ก็น่าเสียดายครับที่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังไม่เห็นภาคต่อเลย ตัวเมใจกับเขาวงกตแห่งเวทมนต์มันเป็นผลงานของอาจารย์ชิโนบุโอทากะครับเป็นผู้หญิงซึ่งทันทีที่ผมได้ทราบอย่างนั้นมันก็ช่วยตอบสิ่งที่ผมสงสัยระหว่างดูได้ในระดับหนึ่งตั้งแต่เรื่องลายเส้นที่ตัวละครมันจะดูแบ๊วๆตาโตๆดูขัดกับ setting แปลกๆรวมถึงบรรยากาศไวบ์ระหว่างตัวละครด้วยที่มันชวนให้ความรู้สึกเป็นเหมือนแบบ บี แอล Boy Love อยู่เหมือนกันแม้จริงๆมันจะไม่ใช่ก็ตามนะครับอารมณ์เหมือนเราได้ดู Black Butler นะครับแล้วเห็นชีเอลกับเซบาสเตียนอะไรแบบนั้นที่เหมือนมันจะเป็น บี แอล แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างที่ทราบหรือใครอาจจะไม่ทราบเซบาสเตียนพี่แกเป็นปีศาจนะครับแบบ literally ปีศาจ เลี้ยงชีเอลมาเพื่อกินแบบเคี้ยวกรุบๆไม่ได้กินแบบแนว sexual อะไรแบบนั้น ซึ่งแน่นอนว่าตัวอาจารย์ชิโนบุเธอเขียนมังงะเรื่องนี้ขึ้นมาโดยมีอาหรับราตรีเป็นแรงบันดาลใจครับ แต่ในตอนที่ผมได้ดู มันก็ชวนสงสัยจริงๆว่าสรุปแล้วไอ้อาหรับราตรีมันคืออะไร ซึ่งถ้าเอาแบบสรุปมากที่สุดเลยนะครับ อาหรับราตรี one thousand and one Nights เนี่ย มันคือชื่อของคอลเลกชันหนังสือครับ พวกนิทาน ตำนาน จากทั่วพื้นที่ถูกรวมเก็บเอาไว้ด้วยกัน มีหลายเรื่องหลายผู้แต่งหลายภาษามากๆ เก็บรวมมาอย่างยาวนานครับ ร่วมหลายศตวรรษ ไม่จำกัดอยู่กับแค่ภาคตะวันออกกลางเท่านั้น แต่เอเชียจนถึงแอฟริกาเหนือก็มี บางเรื่องนี้เก่าแก่ถึงขนาดย้อนกลับไปถึงเมโสโปเตเมียได้เลย หรือบางเรื่องก็ใหม่มากๆครับ อย่างซินแบดตัวละครกะลาสีล่าสมบัติที่ได้รับความนิยมมากๆ จริงๆเรื่องของเขาในอาหรับราตรีเนี่ย เมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆ เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในศตวรรษที่ สิบเก้า สิบแปด นี่เอง ขณะที่หลักฐานที่บ่งบอกถึงความเก่าแก่ของอาหรับราตรีได้มากที่สุด เท่าที่เคยมีการค้นพบนะครับ มันคือเศษกระดาษสีเหลืองที่เขียนไว้ว่า คิทาพาดิฟอัฟเลลา ออกเสียงไม่ถูกหรอก แต่มันแปลได้ว่า The Book of the Thousand Nights มีอยู่มาแล้วเป็นพันปีนะครับ อย่างไรก็ตาม การจะนำ material ทั้งหมดในนั้นมาทำเป็นมังงะเรื่องเดียว มันก็ใช่เรื่องนะครับ ตัวอาจารย์เลยจึงเอาแค่พวก setting ชื่อ รวมถึงพวกความเชื่อบางส่วนมา หลักๆที่เราเห็นหรือจะได้เห็นก็คืออาลีบาบา อาลาดิน จิน แล้วก็ซินแบด อย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่อาหรับราตรีเนี่ยมันถือว่าเป็นของที่ใหม่มากๆในสมัยนั้น มันเลยทำให้ในตอนที่มังงะออกมาใหม่ๆ ความนิยมของเมใจมันยังไม่ได้สูงมากขนาดนั้นครับ ขายได้ไป สาม ล้านเล่ม แม้จะตีพิมพ์มาตั้งแต่ สองพันเก้า ก็ตาม ส่วนมากเป็นกระแสปากต่อปาก จนกระทั่งทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ ในตอนที่สตูดิโอ เอ วัน ได้หยิบตัวมังงะมาดัดแปลงเป็นอนิเมะ มาเลยทำให้ตัวมังงะเมใจเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย จาก สาม ล้านเล่มก็ double เป็น หก ล้านเล่มในเวลาแค่ปีเดียว แล้วก็เพิ่มเป็น สิบสอง สิบสาม ในปี สองพันสิบสาม โดยรายงานยอดขายล่าสุดนะครับ อยู่ในปี สองพันสิบแปด บอกไว้ว่าขายได้ไปราวๆ ยี่สิบห้า ล้านเล่ม ถือว่าเป็นมังงะและอนิเมะที่สุดยอดมากๆ ในยุคนี้มันต้องเรียกว่า underrate หน่อยๆด้วยซ้ำ โดยตัวมังงะเมใจและเขาวงกตแห่งเวทมนต์มันได้จบลงไปในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ขณะที่อนิเมะเนี่ยมีแค่ สอง ซีซั่น บวกกับอีกหนึ่ง spin-off การผจญภัยของซินแบด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มังงะลิขสิทธิ์ไทยเป็นของสยามอินเตอร์ ไม่น่ามีเป็นรวมเล่มมือหนึ่งแล้ว ต้องไปหามือสองกันเอาเอง หรือจะไปซื้ออ่านในเว็บเอาก็ได้ Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ ทีนี้เผื่อคนที่แม่งไม่เคยดูเลย เมใจกับเขาวงกตมันเกี่ยวกับอะไร หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เมใจมันมีเสน่ห์มันคือโลกแฟนตาซีของมันครับที่เหมือนกับหลุดออกมาจากเว็บตูนในสมัยนี้ หรือจริงๆต้องพูดสลับกัน โลกแฟนตาซีของเมใจเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงที่เราได้เห็น challenge ได้เห็นบททดสอบกับรางวัลที่ใครๆก็สามารถจับต้องมันได้ครับ ตัวบททดสอบเนี่ยมันจะมาในรูปของหอคอย หรือ dungeon ที่โผล่ขึ้นมาทั่วโลก ใครก็ตามที่กล้าบุกเข้าไปและพิชิตมันได้ คนผู้นั้นก็จะได้รับรางวัล ไม่ว่าจะชื่อเสียงเงินทอง พลังอำนาจ และที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่เป็นการขอพรอะไรเทือกนั้น แบบพิชิตหอคอยได้ ก็ให้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ชื่อเสียงเงินทองที่ว่าไป ล้วนมีเหตุผลมารองรับ ชื่อเสียงจากการเป็นผู้พิชิตหอคอยทำให้ชื่อของคนผู้นั้นดังกระฉ่อนไปทั่วโลก เงินทองจากสมบัติมากมายที่ซ่อนอยู่ด้านใน และสุดท้ายพลังอำนาจ จากการเป็นผู้ถือครองพลังจิน ซึ่งโครงสร้างหลักๆใหญ่ๆของเรื่อง ก็คือการที่เราได้เห็นว่าไอ้พวกผู้พิชิตพวกนี้ พวกเขาจะใช้พลังที่ได้มาไปทำอะไรบ้าง และผลจากการกระทำพวกนั้นมันก่อให้เกิดอะไรบ้าง โดยจะโฟกัสไปที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับ ไอเด็กหื่นอลาดิน กับอาลีบาบาพ่อค้าหนุ่ม ที่สองคนนี้เนี่ยจะพากันผจญภัย ได้พิชิต dungeon ได้พบเจอกับพรรคพวก และผูกมิตรกับผู้คนมากมาย เติมเต็มโชคชะตาของพวกเขาทั้งสองคนครับ ซึ่งแน่นอนตลอดทั้งเรื่อง เราก็จะได้เห็นพวกเขาต่อสู้ฟันฝ่าวิกฤตต่างๆ ผ่านการใช้ดาบและเวทมนต์ การจะเข้าใจโลกของเมใจนั้น เราสามารถทำมันได้ผ่านการเข้าใจเวทมนต์ครับ และสิ่งที่เรียกว่ารูฟหรือไม่ก็รุกที่เป็นรากเหง้าของทุกเวทมนต์ในเรื่องนี้ โดยตัวรูฟนั้นมันคือทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นกระแสของชีวิตแล้วก็วิญญาณที่อยู่ในรูปของผีเสื้อเรืองแสง ตัวเรื่องบอกเราไว้ว่ารูฟมันคือที่พำนักของเหล่าดวงวิญญาณ ในตอนที่มนุษย์มีชีวิตเราต่างอยู่ด้วยตัวเอง แต่เมื่อเราตายทั้งหมดจะกลับสู่ที่ที่เดียว ถ้าผืนแผ่นดิน มันเป็นที่ที่ร่างกายต้องกลับไปหลังจากเราเสียชีวิต รูฟมันก็คือที่ที่วิญญาณต้องกลับไปเมื่อเราเสียชีวิตเช่นกัน มันไม่มีคำจำกัดความรูฟอย่างถ่องแท้นะครับ แต่เราควรเข้าใจไว้ว่ารูฟมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีอยู่ตามปกติในโลกของเมใจทว่านอกจากการเป็นที่เก็บวิญญาณแล้วรูฟมันก็ยังมีหน้าที่อื่นด้วย มันมีสิ่งที่เรียกว่าคำชี้นำของรูฟอยู่ครับ ที่มันเป็นเหมือนกับกระแสของความเป็นไป หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์เรียกกันว่าโชคชะตา ซึ่งการที่เราพยายามฝืนเดินทวนกระแสของความเป็นไปนี้ มันก็เหมือนกับความพยายามในการกลับกลายเป็นลิงอะไรแบบนั้น ทุกอย่างจะผิดแปลกไปหมด จนสุดท้ายก็จมลงสู่ความมืดมิด โดยลูฟนั้นมันก็เหมือนสิ่งต่างๆในจักรวาลครับ มีสองขั้ว มีลูฟสว่าง แล้วก็ลูฟแห่งความมืด ซึ่งไอ้ลูฟแห่งความมืดนี้มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เมื่อมีคนพยายามจะฝืนโชคชะตา คนเหล่านั้นคือคนประเภทที่มักอิจฉา แค้นในสิ่งที่ตัวเองมีหรือไม่มี ความรู้สึกด้านลบเหล่านั้น คือสิ่งที่ทำให้ลูฟต้องแปดเปื้อน ทว่าพลังสีดำดังกล่าว มันก็มาพร้อมกับความอันตรายมากๆ นั่นคือมันมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ ฟังฟังดู การเปลี่ยนแปลงโชคชะตา มันเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ พอคิดย้อนกลับไปทำไมมนุษย์ถึงกำหนดชะตาตัวเองไม่ได้ แต่ต้องก้มหน้าก้มตารับสิ่งที่ถูกวางเอาไว้ แน่นอนการเปลี่ยนโชคชะตาตัวเอง มันฟังดูดี เว้นแต่ว่าการทำเช่นนั้น มันหมายถึงเป็นการขัดกับเส้นทางของผู้อื่นด้วย ไม่นับเรื่องที่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ความต้องการที่จะกำหนดชะตาของตัวเอง มันล้วนมาจากความรู้สึกด้านลบครับ ไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี อยากได้สิ่งที่ต้องการ อยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ได้ คนลบเหล่านั้น คือผู้ที่พยายามใช้พลังสีดำในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของโลกใบนี้ ทำให้มันเป็นแบบที่พวกมันต้องการ และอย่างที่ผมบอกไปว่ารูฟมันคือรากเหง้าของเวทมนต์ ไอ้ส่วนนี้หมายถึงอะไร ภายในเมใจเวทมนต์มันคือสิ่งที่มาจากพลังชีวิตครับ เรียกกันว่ามาโกย เป็นขุมพลังที่มีอยู่ในร่างกายของทุกคน ซึ่งตัวจริงของมาโกยที่ว่ามันก็คือสิ่งที่ถูกรูฟสร้างขึ้นมา การใช้มาโกยทำสิ่งต่างๆ สร้างอภินิหาร มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์ เพียงแต่มันไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะสามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่การจะใช้เวทมนต์ คนเหล่านั้นต้องมีความรู้ และต้องมือเครื่องมือที่ถูกต้อง ถ้าพวกเขาใช้มาโกยอย่างผิดวิธี หรือฝืนใช้มากเกินไป มันก็จะสร้างภาระให้กับร่างกายได้ ตั้งแต่เหนื่อยหอบ จนถึงขั้นเสียชีวิต เป็นเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่ามาโกย มันคือพลังชีวิต แต่ก็แน่นอนครับทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้น ในเรื่องข้อจำกัดเวทมนต์นี้ ข้อยกเว้นนั้น มันคือเหล่าผู้คนที่ถูกเรียกว่าเมใจ คำจำกัดความง่ายๆของเมใจ มันคือเหล่านักเวทที่เป็นที่รักของรูฟครับ เป็นเหตุที่ทำให้นักเวทเหล่านั้นสามารถเข้าถึงพลังได้อย่างไร้ขีดจำกัด อย่างที่บอกไป รูฟสร้างมาโกย มาโกยสร้างเวทมนต์ มันเลยแปลว่านักเวทจะใช้พลังได้แค่จากมาโกยในร่างตนเองเท่านั้น ทว่ากับเหล่าเมใจแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับ การที่เขาเป็นที่รักของรูฟไม่ได้ทำให้พวกเมใจสามารถใช้มาโกยจากรูฟด้านนอกได้ ซึ่งมันมีอยู่อย่างไม่จำกัด เอ เค เอ เมใจพวกนี้มีพลังไม่จำกัด มันเลยทำให้พวกเมใจเหล่านี้ถือเป็นนักเวทที่ทรงพลังและมีอิทธิพลมากๆ หนึ่งในสมญานามที่ผู้คนมักเรียกเมใจ ก็คือนักเวทที่จัดระเบียบโลก Magician that Shape the World เชื่อกันว่าผู้ที่เมใจเลือกคนเหล่านั้นมักจะได้กลายเป็นราชาของอาณาจักรต่างๆ ไม่ก็มีโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่รออยู่ และอลาดินคือหนึ่งในเมใจของยุคปัจจุบัน ต้นกำเนิดของรูฟพวกนี้มันเป็นหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจครับ ไม่น่าเชื่อว่าไอสิ่งที่ต่อมาจะส่งพลังถึงขนาดกำหนดโชคชะตาของผู้คนได้ เดิมทีมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ดั้งเดิมแล้วรูฟนั้นมันมีแค่รูฟสีดำครับ ทว่าในตอนนั้นมันก็ไม่เชิงเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่อย่างใด แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเทพผู้สรรสร้างองค์หนึ่ง เรียกกันว่าอีล่า ซึ่งตามคำบอกของโซโลมอนแล้ว อีล่า เธอไม่เชิงเป็นเทพที่มีตัวตนอะไรแบบนั้นครับ แต่เป็นเหมือนกับก้อนพลังดิบมากกว่า ไม่มีความต้องการ ไม่มีความนึกคิด จนกระทั่งตัวราชาโซโลมอน ได้ดึงพลังนั้นออกมา และแจกจ่ายให้มนุษย์เท่าๆกัน โดยรูฟที่ได้รับประสงค์ของโซโลมอนไปนั่นแหละ คือรูฟสีขาวที่เราเห็น อย่างไรก็ตามครับอีล่าเธอก็ไม่ได้สร้างเพียงแค่รูฟนะครับแต่นางยังเป็นผู้สร้างเมืองสุขาวดีเอามาโทรานด้วยเมืองแห่งนี้ในเมใจมันเป็นเสมือนกับเมืองในตำนานครับเป็นโลกเก่าอะไรแบบนั้นและเป็นที่ที่อลาดินรวมถึงเหล่าจินจากมาด้วย เรื่องมันมีอยู่ว่าเดิมที่อัลมาโทรานเนี่ยตามชื่อครับมันเป็นดินแดนยูโทเปีย มีเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันหลากหลายเผ่าพันธุ์แยกออกเป็นเมืองต่างๆจนเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นมันก็ได้ทำให้เกิดการแข่งแย่งชิงดินแดนกันจนสุดท้ายก็ก่อเกิดเป็นสงครามเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดเริ่มจัดการเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอจับเป็นทาสกินเป็นอาหารและโชคร้ายในตอนนั้นมนุษย์คือเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดในอัลมาโทรานโดยเมื่อสงครามมันดำเนินไปอีล่าเธอเลยยื่นมือเข้ามายุ่งครับเธอเข้ามาช่วยมนุษย์จากการสูญพันธุ์และมอบพลังเวทมนต์รวมถึงไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์จำนวนเจ็ดสิบสองไม้ให้หวังให้มนุษย์ใช้มันรวมโลกเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่งทว่าทุกอย่างก็สูญเปล่าครับเมื่อโลกต้องกลับสู่วังวนเดิมอีกครั้งหลังจากเวลาผ่านไปมนุษย์พวกเขาก็ได้เริ่มใช้เวทมนต์ที่ได้รับมาทำการข่มเหงเผ่าพันธุ์ต่างๆจับมาเป็นทาสจนถึงขั้นใช้พลังเวทมนต์ทำให้เผ่าพันธุ์เหล่านั้นสูญสิ้นสติปัญญาไปถดถอยกลายเป็นเดรัจฉานกระทั่งวันหนึ่งโซโลมอนบุตรชายของดาวิดเขาก็ได้เห็นถึงความโหดร้ายนี้ครับโซโลมอนเลยทำการก่อตั้งกองกำลังต่อต้านขึ้นมาและเมื่อทำสำเร็จโซโลมอนจึงกลายเป็นผู้นำของอามาโทรานคนใหม่แล้วก็ทำแบบที่ผมบอกไปเลยแยกพลังของอีล่าออกมาแจกจ่ายให้มนุษย์ทุกคนสร้างเป็นรูปสีขาวที่มีเจตจำนงของโซโลมอนอยู่เพราะว่าการทำเช่นนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยครับอย่าลืมเดิมทีอีล่าเดิมทีเธอเป็นเทพผู้สร้างโลกและเป็นผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยมนุษย์ก่อนจะสูญพันธุ์ด้วยเพราะเช่นนั้นครับการกระทำของโซโลมอนเนี่ยสำหรับคนบางกลุ่มมันยิ่งกว่าการลบหลู่เสียอีกซึ่งหนึ่งในสามผู้ติดตามโซโลมอนคนหนึ่งชื่ออัลบาเธอนับถืออีล่ามากครับการกระทำของโซโลมอนจึงทำให้เธอแยกตัวออกมาและก่อตั้งเป็นกองกำลังอิสระที่มีความคิดแบบเดียวกันหาทางต่อต้านพวกโซโลมอนและนำเทพีอีล่ากลับคืนมา โดยเราจะรู้จักกันในชื่อของภาคีอัลทาเมนหรือภาคีแห่งความมืดโดยโซโลมอนและภาคีแห่งความมืดนี้ทั้งสองก็ได้ก่อสงครามกันอีกครั้งหนึ่งครับที่ในตอนจบแม้ทางฝั่งโซโลมอนจะชนะสามารถผนึกอีล่าและขับไล่ภาคีแห่งความมืดได้แต่การต่อสู้ในครั้งนั้นมันก็ได้ทำให้อามาโทรานถูกทำลายหนำซ้ำการตายของโซโลมอนมันก็ได้เป็นจุดชนวนสงครามขึ้นอีกรอบหนึ่งเป็นความบาดหมางเกี่ยวกับเรื่องการกดขี่ที่เคยเกิดขึ้นโดยเพื่อหยุดความโกลาหลทุกอย่างและช่วยให้โลกสงบสุขอีกครั้งอูโก้หนึ่งในผู้ติดตามของโซโลมอนเขาก็ได้ให้อลาดินสืบทอดเจตจำนงของโซโลมอนครับในฐานะของลูกชายพาเขาลงมาใต้ดินคอยสั่งสอนเขาชุบเลี้ยงเขาก่อนจะใช้พลังเวททำการวางระบบของโลกใบใหม่ขึ้นมาจะพูดว่าสร้างโลกใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้โดยมันจะเป็นโลกที่มีลูกสีขาวเป็นผู้ชี้นำก่อนจะใช้ดันเจียนเป็นตัวกำหนดราชามีเมใจเป็นผู้คัดเลือก ทว่าในโลกใบใหม่นี้อัลทาเมนภาคีแห่งความมืดก็ดันกลับฟื้นขึ้นมาอีกเช่นกัน และต้องการทำลายโลกใบใหม่นี้ครับอัญเชิญอีล่ามายังโลกอีกครั้งหนึ่งตัวอูโก้เลยได้แต่หวังว่าอลาดินจะสามารถนำความสงบสุขมายังโลกใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งและยับยั้งไม่ให้ประวัติศาสตร์มาซ้ำรอยกับอัลมาโทราน ซึ่งนอกจากเหล่าเมใจแล้วหนึ่งในสิ่งที่ถือว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนโลกใบใหม่นี้มันก็คือการมีอยู่ของเหล่าจินครับจินพวกนี้ตามหลักพวกเขาถือเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่เกิดมาจากรูฟจำนวนมากแต่ละตัวมีลักษณะแตกต่างกันมีพลังแตกต่างกันบางตัวเหมือนปีศาจบางตัวเหมือนคนแก่เหมือนกันอย่างเดียวคือตัวสีฟ้าซึ่งในโลกใบใหม่นี้ครับเหล่าจินพวกมันจะปกครองหอคอยทั้งเจ็ดสิบสองแห่งทั่วโลกหลับไหลอยู่ไม่ก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างของตัวหอคอยให้มาสอดคล้องกับความต้องการของพวกตนจะง่ายจะยากอาจจะขึ้นอยู่กับความทรงพลังของจินพวกนั้นและเมื่อมนุษย์ผู้ท้าทายไปถึงห้องสมบัติณส่วนที่ลึกที่สุดของหอคอยจินเหล่านั้นถึงจะปรากฏตัวและมอบพลังของตนเองให้กับเหล่าผู้พิชิตสถิตอยู่ในภาชนะเหล็กกล้าที่เหล่าผู้พิชิตสามารถเรียกใช้พลังได้ตามใจนึก เรื่องรูปลักษณ์ของเหล่าจินในหอคอยครับสาเหตุที่พวกเขาดูต่างกันมันไม่ใช่เพราะเป็นการดีไซน์แต่มันสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอมาโทรานอย่างที่บอกไปภายในโลกเก่าอมาโทรานมันมีเผ่าพันธุ์กลุ่มคนอาศัยอยู่หลายกลุ่มเหล่าจินที่เราเห็นมันก็คือตัวแทนของชนกลุ่มต่างๆครับหลักๆจะเป็นสมาชิกของโซโลมอนมีอยู่เจ็ดสิบสองคนด้วยกันกล่าวคือเดิมทีแล้วจินที่เราเห็นพวกเขาเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกายเนื้อแบบมนุษย์มาก่อนแต่ทว่าพวกเขากลายเป็นจินได้ยังไงคำตอบของคำถามนี้มันอยู่ในช่วงสงครามระหว่างโซโลมอนกับภาคีแห่งความมืดครับในตอนนั้นพวกอัลทาเมนได้ใช้รุกสีดำทำการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมารู้สึกจะเรียกว่าร่างทรงมีเดียมอะไรแบบนั้นถ้าที่ผมเข้าใจมันเป็นร่างที่มีไว้สำหรับเทพอีลามาสถิตครับสมาชิกทั้งเจ็ดสิบสองคนของโซโลมอนต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นจินครับถึงจะสู้ได้โดยเมื่อทุกอย่างจบลงจินทั้งเจ็ดสิบสองตนนั้นพวกเขาจึงแยกย้ายกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตนเองและพื้นที่พวกนั้นก็คือดันเจียน นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับสรุปแล้วดันเจียนมันคืออะไรกันแน่ ดันเจียนที่ปรากฏขึ้นมาเจ็ดสิบสองแห่งบนโลกใหม่เดิมทีพวกมันคือเมืองของชนเผ่าต่างๆในอมาโทรานนั่นแหละครับถูกสร้างขึ้นมาระหว่างช่วงราชาโซโลมอนกระทั่งในช่วงตอนที่สงครามกับภาคีแห่งความมืดเกิดขึ้นผลจากสงครามนั้นมันก็ได้ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ในอมาโทรานไม่สามารถอยู่อาศัยได้พวกผู้คนที่รอดชีวิตจึงต้องพากันอพยพไปอยู่ใต้ดินและได้อูโก้กับจินอีกเจ็ดสิบสองตนคอยช่วยบริหารทรัพยากรต่างๆให้จนกระทั่งห้าปีผ่านมาครับพอทรัพยากรเสบียงหมดผู้คนถึงจะพากันอพยพย้ายไปโลกใบใหม่ที่อูโก้สร้างและปล่อยให้เหล่าจินที่เป็นหัวหน้าของแต่ละเผ่าคอยดูแลเมืองเช่นเดิมและไม่นานครับประมาณสิบสี่ปีต่อมาไอเมืองเก่าของชนชาวอมาโทรานถึงจะรู้จักในฐานะดันเจียน โดย dungeon แรกที่ปรากฏขึ้นมา มันคือ dungeon ของบาวครับ โดยในตอนที่ dungeon แรกปรากฏขึ้นมา ในตอนนั้นผู้คนต่างสงสัยว่ามันคืออะไรครับ มีการส่งคนเข้าไปหลายพัน แต่ก็ไม่เคยมีกลับออกมาสักคน จนกระทั่งขบวนนักสำรวจที่นำโดยดาโกและซินแบดเข้าไป ถึงจะสามารถพิชิต dungeon ดังกล่าวได้ และผู้พิชิต dungeon แรกนั้นเขาก็ไม่ใช่ใครอื่น ซินแบดนั่นเอง ทั้งนี้อย่างที่บอกไปครับ ในเมื่อจินมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากรูฟ และถ้าจำได้รูฟมันมีสองแบบ ขาวกับดำ มันเลยทำให้จินเองก็มีกรณีคล้ายกันเช่นกัน ในช่วงสงครามกับโซโลมอน ภาคีแห่งความมืด พวกมันสามารถสร้างจินสีดำขึ้นมาได้ครับ โดยการใช้ภาชนะเหล็กดำ หรือก็คือพวกอาวุธที่มีรุกสีดำสถิตอยู่ ให้พวกผู้ถือครองใช้อาวุธเหล่านั้นกับตัวเอง เปลี่ยนจากมนุษย์เป็นปีศาจแห่งความมืด และที่โกงมากๆคือจินพวกนี้มันไม่มีวันตายครับ ตราบใดที่มันยังมีรูฟมากพอ คือสาเหตุที่พวกภาคีแห่งความมืดต้องการสร้างโลกใหม่ที่มีแต่รูปสีดำ ก็เพราะว่าตัวรูปสีดำเนี่ยมันมอบพลังให้กับนักเวททุกคนครับที่ตกสู่ความมืดมิด ทำให้อนุมานได้ว่าเมื่อโลกมันมีแต่รูปสีดำเมื่อไหร่ นักเวทเหล่านั้นก็จะได้พลังเทียบเท่ากับเมใจเลย ทำให้พวกเขาทำได้ทุกอย่าง โดยในตอนที่เหล่าจินได้เข้าไปอยู่ในภาชนะ สิ่งของเหล่านั้นมันจะปรากฏสัญลักษณ์ดาวแปดแฉกขึ้นมาครับ ที่ตัวมันจะส่องแสงเมื่อผู้ถือครองใช้พลังของจิน แต่ทางนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าสิ่งของเหล่านั้นมันพัง ตัวจินก็จะหายไปนะครับ ถ้าเกิดกรณีนั้นจินมันจะย้ายไปอยู่ในสิ่งของติดตัวอื่นแทน สาเหตุที่พวกมันมาอยู่ในภาชนะดั้งเดิมตั้งแต่แรก ส่วนมากมันมาจากเรื่องที่ว่าสิ่งของเหล่านั้นมันติดตัวกับผู้ที่ถูกเลือกมานานแล้วนั่นเองครับ จะดาบกำไลต่างหู และที่สำคัญมากๆก็คือพลังของจินมันจะไม่ถูกผูกขาดอยู่กับแค่ผู้ถือครองเท่านั้นครับ แต่ถ้าหากผู้ถือครองคนนั้นๆมีคนสนิทมีบริวารที่เชื่อมั่นในตัวของผู้ถือครองด้วยแล้ว คนเหล่านั้นก็จะได้รับพลังของจินไปด้วยส่วนหนึ่ง เรียกว่าภาชนะบริวาร โดยความสามารถหลักๆของภาชนะจิน มันคือการที่ผู้ใช้สามารถใช้พลังของจินได้ครับ แน่นอน โดยความสามารถของภาชนะจิน นอกจากมันจะทำให้คนเหล่านั้นสามารถใช้พลังจินโดยตรงได้แล้ว แต่พวกเขายังสามารถสวมอาภรณ์เวทได้ด้วย ที่มันจะทำให้ตัวผู้ใช้และจินกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ให้ไปคล้ายกับจินตั้งต้น เสริมพลังขึ้นอย่างมาก ทว่าหากผู้ใช้ยังไม่แข็งแกร่งพอ ไม่มีประสบการณ์มากพอ พวกเขาก็จะทำได้แค่เปลี่ยนรูปร่างของอาวุธเท่านั้นครับ อย่างอามอน จินของอาลีบาบา เดิมทีแล้วตัวมันอยู่ในมีดสั้นครับ แต่เมื่ออาลีบาบาใช้พลัง ตัวมีดสั้นก็จะกลายเป็นดาบยาว นอกจากนี้ในกรณีของผู้ที่ถือครองภาชนะจินหลายชิ้นแบบซินแบดเขาก็สามารถใช้พลังของจินผสมกันได้ด้วย แต่ขุมพลังสุดยอดของการสวมอาภรณ์เวทมนต์มันคือการทำให้ผู้ใช้ภาชนะจินสามารถใช้มหาเวทได้ครับคือมันจะเสริมพลังเวทมนต์ดั้งเดิมของพวกเขา ถ้าดั้งเดิมตัวเวทนั้นมาทรงพลังอยู่แล้ว ในเวอร์ชันอัปเกรดนี้มันคนละโลกไปเลย ยกตัวอย่างบารารักไซกะของซินแบดเดิมทีท่านี้ถือว่าทรงพลังมากอยู่แล้วครับ แค่เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยก็หายทั้งภูเขาได้เลย แต่พอเป็นขั้นสุดยอดบารารักอินเครดาไซกะ ชื่อแม่งอ่านยากเหลือเกิน ในเวอร์ชันนั้นมันทำได้ถึงขนาดตัดทะลุร่างของมีเดียมได้เลย ไอ้มีเดียมนี้มันโกงมากนะครับ แต่มันก็ไม่ตายนะครับ <laughs> อย่างที่บอก ไอ้สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากลูกสีดำเนี่ยมันฟื้นกลับมาได้เรื่อยๆ แต่ถ้าใช้ใส่อย่างอื่นท่าเดียวก็หายทั้งประเทศ คือสาเหตุที่บาวของซินแบดมาทรงพลังมากๆ ตัวหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวบาวเนี่ยเขาเป็นจินแห่งความพิโรธแล้วก็วีรบุรุษครับ เป็นจินตนแรกที่ปรากฏขึ้นมาก็ได้ เอาจริงๆซินแบดคือตัวบั๊กของเรื่องนะครับ ไว้ถ้าอยากฟังเดี๋ยวผมมาเล่าการผจญภัยของซินแบดในเมจให้ฟัง หรือถ้าใครอยากเอาแบบอาหรับราตรีล้วนๆเลยก็บอกได้ แต่อันนั้นอาจจะต้องไปตำนานและเรื่องเล่าไม่ใช่อนิเมะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากจุ๊บบ้าๆหนึ่งที สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.